ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องการซื้อขาย ID เกมนะครับ การซื้อขาย ID เกมเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำนะ ให้เพื่อนๆซื้อ ID เกมเนี่ยราคาไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะหาได้นะครับ ลงทุนทีเดียวจบเลยนะครับทำไมผมถึงบอกว่าราคา 1,000 บาทมันไม่แพงนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นเองอ่ะ ผมฟันธงได้เลย 1 ปีเพื่อนๆก็ไม่สามารถสร้างทีมได้แบบผมนะครับ ผมเนี่ยใช้เวลามาหลายปีนะครับ ID ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนเนี้ยอันเนี้ยผมซื้อมานะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะผมสร้าง ID เกมเนี่ยโหดประมาณนี้แหละแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่า ผมเล่นมาประมาณ 5-6 ปีได้มั้ง5 ปี นะครับ กว่าจะได้นะครับ แล้วผมก็โดนแฮ็ก ID เกมไปนะครับ ผมเสียใจมาก ตอนแรกผมกะว่าผมจะเลิกเล่นด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วบังเอิญว่ามีพี่ๆเขาก็เสนอขาย ID เกมให้ผมนะครับ ผมก็เลยซื้อ ID เกมนี้มาในราคา 600 บาท บอกตรงๆเลยว่าผมซื้อมาแค่ 600 บาทนะครับ600 บาทผมได้อะไรเพื่อนๆเข้ามาดูในทีมนะครับนี่ ได้ตัวเต็มเลยนะนี่แถมอัพค่าพลังให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับนี่นะครับ ดูโรนัลโดนะครับโรนัลโดเนี่ย ID เก่าของผมเนี่ยโรนัลโด stat 99 นะของผมอะ เพื่อนๆที่ติดตามผมจะรู้ดีว่าโรนัลโดผมได้ stat 99 นะครับน้อยคนนะที่จะมีโรนัลโด 99 นะครับ แต่ว่า ID เก่าผมก็โดนแฮ็กไปนะ ส่วน ID นี้ผมซื้อเข้ามานะครับ stat 98 ก็ถือว่ายังพอใช้ได้นะครับ แต่ค่าพลังการอัพเนี่ยพี่เขา เจ้าของคนเก่าเขาอัพแบบว่าเป็นเน้นกองกลางมากเกินไปนะครับเนี่ยเห็นบรรทัดที่2ไหม CON อ่ะ control บอลการส่งบอลการยิง แล้วก็การเข้าปะทะนะครับ จริงๆแล้วกองหน้ามันต้องอัพเหมือนเมสซี่นะครับเดี๋ยวดูเมสซี่ เอาดูฮาแลนด์ดีกว่า ฮาแลนด์นะครับเนี่ยกองหน้าตัวเป้าต้องเป็นร้อยเกือบทั้งหมดนะครับ อย่างฮาแลนด์เนี่ย speed 100การออกตัว100ค่าพลังอะไรเขาเรียกอะไรนะ ค่าความเหนื่อยวิ่งทั้งเกมอ่ะ100กระโดดมงบอล100นะครับโรนัลโด speed 100ก็จริง การออกตัววิ่ง89นะครับ การค่าพลังความเหนื่อยนะครับ86นะครับ กระโดดมง แค่87นะครับ อันนี้คือพี่เขาอัพค่าพลังมาแบบเป็นเน้นกองกลางไงนะครับ กองกลางมันต้องอัพข้างล่างให้เต็มนะครับนะให้มันได้มากที่สุดอะนะครับ ประมาณนั้นมันการอัพนักเตะมันมีเทคนิคการอัพนะครับ ไม่ใช่ว่าจะอัพมั่วๆนะครับ พูดถึงเรื่องอะไรแล้ววะ นะครับ การสร้าง ID เกมเนี่ย เพื่อนๆนะ ถ้าใครเล่นเกมนี้ถ้าใครสมัครใหม่นะผมบอกเลยว่าสร้าง ID เกมโคตรยาก ต่อให้เพื่อนๆเติมเงินเยอะๆเนี่ย มันก็อาจจะช่วยได้นิดนึงนะครับ แต่มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนเดิมนะครับ มันต้องใช้เวลาเป็นปีๆจริง ๆ นะครับ กว่าจะได้ ID เกมเต็มแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นสายฟรีแบบผมเนี่ยผมใช้เวลาประมาณ 5 ปีนะกว่าจะได้ นักเตะเต็มทีมแบบนี้นะครับใช้เวลาเป็นปีๆจริงๆนะครับถ้าใครเคยเล่นเนี่ยจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดเลยว่าผมพูดจริงหรือไม่นะครับนะครับผมก็เลยแนะนำ รุ่นใหม่นะครับที่อยากเล่นเกมนี้นะ ผมก็เลยแนะนำว่า ให้ ซื้อ ID เกมดีกว่านะครับไม่จำเป็นต้องซื้อกับผมนะครับหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไว้ใจใครก็ไปหาคนนั้นได้เลยนะครับทำไมผมถึงแนะนำให้ซื้อนะครับก็เพราะว่า เพื่อนๆลงทุนทีเดียวจบเลยนะครับอย่างผมเนี่ยผมลงทุน600บาทใช่ไหมผมไปขอซื้อเขานะครับในราคา600บาทดูสิ่งที่ผมได้นะครับ มีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยอัพค่าพลังให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผมแค่ มาตกแต่งนิดหน่อยนะครับนักเตะที่ผมชอบนะ ซื้อขายตกแต่งนิดหน่อยนะครับลงทุน 1,000 บาทเพื่อนๆคิดว่าแพงใช่ไหมเพื่อนๆดูการเติมนะครับ เนี่ยดูการเติมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงหาตัวอย่างให้ดูนะครับ เนี่ยดูเพชรดิ เนี่ยอันเนี้ย 2,700 เพชรใช้เงินบาทนะครับ 2,025 บาทนะครับ 6,000 เพชรใช้เงิน 4,500 นะครับ 4,500 บาทจริงๆนะไม่ใช่ 4,500 ในเกมนะเป็นเงินบาทเราอ่ะจริงๆนะครับแลกกับ 6,000 เพชรอ่ะ นะครับเนี่ย เพื่อนๆเอาเงิน 6,000 บาทเนี่ย มาซื้อ ID เกมไม่ดีกว่าหรอนะครับ เนี่ยใช้เงิน 4,500 เนี่ยมาซื้อ ID เกมไม่ดีกว่าหรอเพื่อนๆซื้อ ID เกมเพื่อนๆก็ต้องเลือกอีกนะครับเลือกว่า มันคุ้มกับราคาที่เราซื้อไหมนะครับอย่างผมซื้อเนี่ย ผมดูแล้วมันคุ้มนะครับดูเงินผมได้ตอนแรกผมมีอยู่ 90,000 นะเนี่ยเงินเขามีให้ผมอยู่ 90,000 เพชรมีอยู่ประมาณ 100-200 เพชรนะครับแล้วนักเตะก็เต็มทีมเลยเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าคุ้มไหมในราคา600 บาทที่ผมหาซื้อมาได้นะครับ นะไม่ต้องไปเติมเพชร นี่หลายร้อยหลายพันเนี่ยดูค่าเพชรแต่ละอย่างนะครับอันนี้ 5,000 เหรียญทอง800 เพชรในราคา675 บาทเนี่ยนะครับ คือผมก็เลยแนะนำว่าถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ผมแนะนำให้ไปหาซื้อ ID เกมที่เขาขี้เกียจเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปหาซื้อดีกว่านะครับลงทุนทีเดียวจบเลยนะครับมันมีคนขายอยู่ในกลุ่มนะครับแต่ถ้าใครอยากรู้เรื่องขาย ID เกมเนี่ยอยากหา ID เกมทักมาหาผมได้ผมก็สามารถเป็นสะพานให้เพื่อนๆมาหาซื้อ ID ได้ผมมีช่อง มีแชทมีอะไรอยู่นะครับ หมายถึงแชทกลุ่มที่เขาซื้อขายกันนะครับผมมีอยู่นะครับเขาดึงผมเข้ากลุ่มตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันผมเพิ่งเข้าไปดูนะเพิ่งรู้ตัวว่าอ้าวผมมีกลุ่มซื้อขาย ID เกมนี่หว่านะครับถ้าใครอยากได้ ID เกมก็ติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับ นะ พูดไปแล้วงงไปเว้ย อ่ะสรุปแล้วกันนะครับ สรุปนะครับคลิปนี้นะครับ ใครอยากซื้อขาย เอ้ยใครอยากซื้อ ID เกมอยากขาย ID เกมก็ทักมาหาผมได้นะ ผมมีกลุ่มซื้อขาย ID เกมให้เพื่อนๆนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยมาตกลงราคากันได้นะครับ กลุ่มผมเนี่ยไม่มีใครโกงแน่นอน ผมเอา ชื่อผมเนี่ยเป็นประกันได้เลยนะครับจอห์นวิกเนี่ยนะครับนะ ครับ ใครอยากซื้อขาย ID เกมก็ติดต่อได้นะครับ ผมพูดไปผมก็งงตัวเองเหมือนกันอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ